มีคนมาจี้แล้วเอาหลานไปเป็นตัวประกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวที่จะให้มาดูเพราะอะไรรู้ป่ะกล้องวงจรปิดไม่ได้จับภาพอย่างเดียวนะเดี๋ยวมีเสียงให้ฟังด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูช่วงหน้าค่ะ
รับปีพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเทศกาลตรุษจีน วัดลานนาลำลูกกาคลองเก้า จัดพิธีสวดมนต์เสริมสิริมงคล และเชิญชวนปิดทองหัวใจหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย โดยพระวชิราวชิรปัญโย และนางกนกกุลเจริญอภิยา ชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญใหญ่สร้างโบสถ์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป
วันนี้ที่เราทำบุญวันนี้นะก็ขอให้ทุกคนได้อนุโมทนาร่วมกันนะคะภูมิใจมากเพราะการที่จะมาวัดนี้ไม่ได้มาง่ายถือว่าเป็นกุศลที่เราสร้างกันมาถ้าเราทำความดีผลปรากฏตลอดเวลา